ท่านบอกว่าขาดแม่บ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านจะขาดจะประกาศหาให้จนได้แล้วท่านผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะพาอาจารย์วินิตไปเป็นเท่าแก่ สู่ขอให้ จะพาอาจารย์วินิตนักจัดไปเป็นเท่าแก่ กับจาริเมืองลีง นี่นักมวยเก่าครับนักมวยเก่าในอดีตโอ้
ชนวันกับฉลามขาว ชาวมวยไทยยิมมหาชัยปิดท้ายกันที่ยอดอินทนนท์หานระวีกับเพชรกับตราสวินนงรักกุ้งเผาครับ
เข้า บริเวณสถานที่นี้ซึ่งทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดครับก็อย่าให้เป็นภาระ กับผู้ดูแลสถานที่นี้ครับเราช่วยกันครับช่วยกัน ขอบคุณนะสองน้ำจับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนนั้นชื่นใจจากฟ้าฟ้าสู่ระไลสู่แดนดินครับน้ำใจเราก็ต้องนะฮะให้แก่มีน้ำใจให้แก่กันและกัน อย่างเราสุขเราก็สุขด้วยกัน อย่างเรามีทุกข์เราก็ช่วยกันแบ่งปันความทุกข์ครับเราดูแลกันไปวงการมวยของเราไม่ทอดทิ้งกันครับ ยกนี้ยกแรกครับมาดูกันเลยครับ เราพิเศษเยอะเลยจากที่จากที่ได้แจ้งให้ทราบแล้ว สวัสดีครับพ่อเคลือบ วันที่15นี่ลูกชายครับจะเจอกับมวยของจันนี่ โอ้ปรับใหม่ครับตอนนี้ปรับใหม่ ปาทุยิตถอนแล้ว ไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ จากกระสังต้องหาคู่ให้ เดินจะเล็กใหม่ วันที่15ที่ เพชรสายชนจัดที่ ลำดวนกระสังบุรีรัมย์15 ธันวาคม โอ้ โอ้ ดอกเดียวไม่เหลือแม่ทีมโอ้
ซีโทย
เอ
ภาษาบ้านๆแถบสุรินทร์เรียกว่าซีโทย
ดอกเดียวดอกเดียวครับทีมโอ้ยโดนหนักจริงๆครับโอ้โหครับไม่เกรง ทีมไม่บอกล่วงหน้าเลยครับ ไม่ยอมบอกล่วงหน้าเลยทีมครับโอ้ยทีมแรงเหลือเกินครับ ทีมแรงเหลือเกินหนักด้วยครับแดงบังไม่ทันครับ ทีมมาจากบ้านหนองโย คูตัง